สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เบิ่งบัตรที่เจ้าของนาเพิ่นมาเกี่ยวข้าว เพิ่นสิตึกแหให้สู้กินบัดเนี่ย เอาวาน รถเราก็เกี่ยวอยู่โน่นนะครับ
คือว่าข้างไม่ง่ายๆข้างโอ้ยไป
โอ้น้ำสิเล็กจะได้เนี่ย นะครับเวียงแหอยู่ครับ
โอ้ย
เราใช้
บ่พื้นไม่หลายคนจุกว่ามันรถ อุ้ย
ยังไม่ไหลบ่
ยังจะตัว
มันข้างไหม <laughs> นะครับ เป็นไง
ยังบ่เป็นเชียนมุดน้ำบ้าน มันก็หลายอยู่แล้ว มันข้างเงินแม่อันไม้ซุ่มมัน
มันข้างไม่เกเรกระดา
ติดอยู่ ผมเห็นแต่ไม้ซุ่มมันเนาะ
โอ้
บัดนี้ย่างเบื้องวันบ่มีไม้อีก
เป็นลูกส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลนะครับตัว ไม่เท่าไหร่ครับ
นั่นทีแรกมันก็หลายอยู่ แต่นี่ 2-3 นิ้วละมันหลายมาแล้ว โอ้บางหันก็หลายเด้อ มันก็คือเกิดน้ำสองหนึ่ง
นะครับปลาที่เลี้ยงไว้ที่นาเนี่ยนะครับก็เอาไว้กินนี่แหละครับ เวลามีแหละเวลามาทำนี่ก็ได้ ต้มสมอยู่เด้
บ่ได้ปิ้งแหละแต่ว่าคันว่า
ว่าได้ ปิ้งได้ย่าง
ดังไฟสารแล้วเลยเด้อ
<laughs>
<laughs> ดังไฟดังงอน คันว่าดังไฟข้างหม้อทานั่นจะ เจ้าของนาเพิ่นเป็นจังไดบุ ผู้ถือแหบ่เจ้าของนาเด้ <laughs> ผู้เลี้ยงก็ เจ้าของนาเพิ่น
เนี่ยนะครับ
บ่เห็นตัวเห็นตัวดอก
เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยปลาอย่างเกาะปลาสวายบ่
ครับปลาหลายอย่างกุ้งขันยังเด้อเพราะว่า
ปลา กุ้งยังกุ้งกำกำบ่กุ้งยัง
ครับปีนั้นมัน
โอ้
เปลี่ยนหลวงพ่อมาโจกันใต้นี่มันที่ขีดแล้วแม่กุ้งตัวนี้ไง
กุ้งเขาก็เลี้ยงนะครับ
ตอนนี้จักมันยังแล้วมันจะสิซับแขนแล้ว กุ้งมันหน่อยเด้บัดนี้
เดี๋ยวให้ดูตัวปลาครับ
คอยว่ามันคนมาลักบ่แม่นอันนกเจ้ากันคือเห็นบ่อันตายเน่าอ้อมนี่ทาง
มันตัวเล็กๆเองนะครับมันไม่ใช่ตัวนั่นนะครับ
งานนกเจ้าขึ้นตัวยังไงมันไม่หากินขึ้น
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวตัวเดียวนึง
เอากับเออต้มแซ่บซ้ำนี่
แต่มันบอกว่าก็ได้ แต่ว่ามันอัน
เนี่ยนะครับตัวปลา
พักแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาปลดข้างบนครับ
ได้แต่ปลาเที่ยก้อนก็บอกว่าเที่ยนไปเที่ยนนั่น ดังไฟบ่ถือซ้ำมันนี่มากับยายสองคนเลย เดี๋ยวเป็นคู่เลยกันมันนั่น เอาเป็นคู่
โอ้นี่ล่ะตัวปลา
น้ำมันเป็นทั้งใดบ่เออ
โอ้ยปักมือเร็วเสียเลยเนี่ยทุกคน
มันก็ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่ห่าง
กำลังดีซ้ำเนี่ยกำลังนี่ล่ะเขาขายแพ
แต่ว่าปลานี่น่ะนี่อันแค่ที่ดีมันออกลูกดี แต่ว่าเปียกก็ว่าใส่ด่างมันบ่ถือด่าง
เนี่ยครับขนาดปลานิลนะครับ เท่าฝ่ามือนี่แหละเล็ก
แต่ว่ากุ้งนี่ก็ผมย่านมันยังอยู่กันยังมันต้องซ้ำ ต้องเป็นตัวเป็นโลแล้ว ตัวละกี่มันก็ตัวละเจ็ดลูกสาวเลยว่าไว้มันยังไงที่แรกเอา ย่ามมือเสามาตักเอามือละเก้าตัว10ตัวลูกสาวเลยว่าปล่อยไว้มันยังไง คนกินกะบ่นั่นดอกนกแนวอื่นกินมัน
ๆอืม
แล้วคนมันรักกับบ่ปานใดดอกบ่ดีง่ายบ่ค่อยดี แต่ว่านกกินกุ้งนี่ เห็นผมเลี้ยงก็กุ้งธรรมชาติเฮาเลี้ยงง่าย
ครับ
กุ้งกล้ามกรามไหม
ครับ
ที่บ้านนะตัวใหญ่นี่ล่ะเลี้ยงง่ายกัน
ครับ
เรียกผมมาลงไหมกันเด้อกันดีว่า10 ปีบ่สวมเดือนละ5,000เดือน
ได้แล้วก็มาปิ้งคือเขาไปเคี่ยนปิ้งสู้กินนี่เอา
อันนี้ว่าบางอันกล้องมาอันถือตัวเดียวเนาะ
<laughs> นั่น
ว่าต้องกล้อง มันบ่ข้างไปม่วงได้หลายเด้มันก็ มันมิดๆได้บัดนี้บ่ไปอันนี้เห็นเนาะตัวเนาะพูดเต็ม
ย่านผมย่าน AI มันจับว่าไอ้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ว่าส่วนมากเขาอันพวกไอ้หยังก็อัน
มันซึ่งเขาไปหาปลาเขาเครื่องไทยดีเขาแต่
เออ
พวกที่เขาเจ้า
แค่เจ้าตึกแห่ไหม
ทรมาน
ยกสะดุ้ง
เออ
เบิ่งดีนะ
ยกสะดุ้งกันบักไปยกสะดุ้งมันไทยลงเฟซตลอดเนาะกับเมียมัน
เจ้าเห็นบ่กันนะเกียรติ
อันนี้เรากินนะครับ กินเป็นอาหารนะบ่แม่นขามันเล่นเด้
ที่ปิ้งปลาเขาสิให้สุกแต่หางเลยให้หัวยั่งนั่นแหม
อันนั้นมันทรมาน อันนี้เขาให้กิน
เออนั่นแล้วก็ได้เศร้าแล้วเนาะบักก็กินสมองลิง
ค่อยค่อยไม่ไปตะหางติ
เออบ่ให้สุกแต่หาง
ก็
หัวไก่ดี
เกี่ยวเขาเจ้าของหน้าเพิ่นปิ้งปลาสู้กิน
หางเมนูย่างดีในโต๊ะร้านเลยหัวยังกิน เฮ้ยมันก็เป็นแต่พวกเขาอัน อนุรักษ์เขา
หัว
นะ
นะครับ ได้มาก็มาย่างกินอย่างนี้แหละครับ
มันสดๆดีๆอยู่
นี่แหละของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
คือเขาเฮ็ดให้เป็นเมนูเฮ็ดอันนี้
นี่แหละของแซ่บอีสาน
ไม่เสร็จ
เนี่ยเพิ่นตำบักหุ่งโป๊กๆอยู่พุ่น
อ่านขึ้นโต๊ะเลย เออมันแปลก
เอ๊ะบ่เฮ็ดคือบ่ขุดสาหน่วยพุ่นอยู่ฝั่งอยู่หน้าพุ่นคือบ่เฮ็ดไว้
ว่ามันจะเสียพื้นที่ย่ายว่า
อ๋อ
ขุดไว้อัน
คนไปกินนี่เหรอ
ขุดไว้หน้าหน่อยสองสารก็ยังจะถมอยู่
โอ้
การเป็นน้ำหมองอยู่เจ้าอยู่นี่
นะครับนี่ก็วิถีชีวิตนะครับ
น้อยเขามาเรียนเขามาหยังก็การ
ย่างปลาเผาปลาเด้อพี่น้องกินกับตำบักหุ่ง
คันใส่
ตำบักหุ่งนี่ก็คือส้มตำไงเด้อพี่น้อง
คันใส่ด่างก็ให้ใส่เลย
นี่มันยาก
เออก็ให้ซื้อใหม่ๆมาใส่เลยก็ไปแล้ว
นะครับรถคันเกี่ยวอีกคันนึงก็เกี่ยวอยู่นู่นนะครับ
ปลาบ่แลน
ก็ซื้อมารุ่นได้
นะครับก็ให้ดูนะครับวิถีชีวิต
ปลาซุ่มนี่คือคนตีเนี่ยมันสิหมุนอย่างเดียว
นี่ครับปลาพญาเข็นเพิ่นย่างเด้อ มันขาสัตว์ตัดชีวิตเด้อนี่เขากินกันอย่างนี้แหละครับก็เจ้าของนาก็จะ ถ้าเจอเจ้าของนาดีก็จะมาเลี้ยงนี่นะครับหน้าพญาเข็นเพิ่นบ่พลาดนะ ตำบักหุ่ง
บ้านนั่นนี่ แต่ว่าโอ้ยายบ่ได้กินข้าวสั่งข้าวกว้างมาก
ไว้คนเด้อ
ไปฮอดละละหน้าข้าวกว้างเขาเอาเขาก็ละปีนี้
นะครับมีปลาย่างมีส้มตำมีไก่ย่าง
กูก็กินเป็นเด้อข้าวกว้างวางสิเด้อบัดนี้
กะเพราบ่กะเพราไข่ดาวบ่
มีหอดต้มไก่บัด
เออ
ขวางหน้าเพิ่น
ต้มไก่ก็มี
ทางพี่น้องผัวใครอยู่
คือวางกัน
พี่น้องเมียได้กินของ
พี่น้องทั้งเมียเป็นได
พี่น้องเมียกินน้ำแก่พ่นไผมัน
โอ้ยเอามาให้ตาผัวเนาะเขากล้องแหม่อันต้องฝนตกตั้งนั่นมุกไข่บ่ได้กินนอดเขาตายจ้อยเองไหนใจเอ้าเขาฝนตกเขาก็หนีเลยแล้วหนีเขา
มาเฮ็ดกระเทียบเตียงน้ำได้กับผมมีเวลา
นี่ครับ
เสียงมันหัว
เอาอัน
มาดูรอบสุดท้ายครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ และอยุดอนเดียวนี่นะพี่น้อง นะครับ เล็กๆนิดนึงนะครับ รถคันนี้นะครับ อายุการเกี่ยว10 กว่าปีแล้วนะครับ ยังดีๆอยู่ครับ เพราะว่า เจ้าของรถนะครับ ท่านเป็นคนรักษารถ อายุ ยาวกว่ารถเราครับ เจอข้าวรวมก็จะช้านิดนึงครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวตัวยันมาก็จะลงมา ส่วนของเราก็จะลงแล้วครับนู่น ต้องพักเครื่องครับ พักกินข้าวนะครับ ก็ ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะครับ น่าจะเสร็จ นะครับ เจอข้าวล้มเขาก็จังหวะมันก็จะช้า สับคันโยกขึ้นขึ้นลงลงครับ เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ข้าวที่ออกท้ายจะไม่เหมือนของเรานะครับ อันนี้จะลงตรงนะครับ ของเราจะลงเฉียงขวา เอียงซ้ายแต่เฉียงออกมาทางขวาครับ จังหวะการเกี่ยวก็ค่อยๆกิน กินนะครับ เสร็จแล้วครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ไปแล้ว เบิดแล้วมื้อนี้ของเพิ่น ไปแล้วครับ หมดแล้วครับจะขึ้นไปเทแล้วครับ เจ้ายันมาก็รออยู่ทางโน้นนะครับ ก็เราก็จะหมดภารกิจแล้ววันนี้นะครับ ส่วนของเราก็ยังคงเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เจอแล้วนะครับก็ให้เห็นทั้งแบบไม่มี แอร์กับแบบมีแอร์นะครับก็คลิปนี้จบขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ